โขลกพริกกันนะคะโขลกพริกโขลกกระเทียมใครที่ยังไม่มีกับข้าวนะคะไปเจอดูตัวดักแด้คั่ว รักแท้แพ้แม่ไม้พูนนะ จานกับข้าวที่โต๊ะตกลงมาบ้านคุณยายเจอาก็ ตำให้ละเอียดแล้วค่อยๆลงหม้อยังจ้ายังจ้า อันนี้ไม่ได้ลงหม้อนะคะตำน้ำพริกดักแด้นะคะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อน ใครที่ชอบกินดักแด้นะคะสามารถเอามาทำน้ำพริกได้ ทำน้ำพริกแบบพี่สีได้เลย เพียงแค่คั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมใครต้องการเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆใครต้องการเผ็ดน้อยก็ใส่พริกน้อยๆคั่วหอมคั่วกระเทียมแล้วก็ นี่ค่ะ เอาตัวดักแด้ไปโขลกให้ละเอียดประมาณนี้ก่อน แล้วพอโขลกเสร็จแล้วเราโขลกพริกโขลกกระเทียมโขลกหอมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็เอาลงไปเลยนะคะ ตัวดักแด้ที่เราโขลก นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนเอาลงไปเลย แล้วก็เคล้าให้เข้ากัน เคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะเคล้าคลุกเคล้า ตำแบบหยาบๆนะคะเพื่อได้อรรถรสในการรับประทาน ทีนี้เราก็จะมาปรุงนะคะ วันนี้พี่ศรีขอใช้น้ำปลาร้าแบบปรุงทรงเครื่องแบบเค็มนะคะ นี่ ขอใส่น้ำปลาร้าลงไป นี่ค่ะหนึ่งทัพพีหนึ่งทัพพีก็พอแล้วก็ ขอเป็นผงนัวหนึ่งช้อนเล็กๆ ไปอีกนิดนึง แค่นี้นะคะคลุกเคล้า คลุกเคล้าแบบนี้นะคะคลุกเคล้า ใครที่ไม่ชอบทานพริกน้ำพริกที่แห้งนะคะเติมน้ำสุกลงไปนะคะ เติมน้ำสุกลงไป แบบนี้เลย นี่ พี่ศรีขอแนะนำว่าน้ำพริกดักแด้ใครจะใส่ต้นหอมผักชีก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้จะทำแบบพี่ศรีก็ได้นะคะ นี่พี่ๆเพื่อนๆนี่คือน้ำพริกดักแด้ของพี่ศรี นี่เราก็จะใส่ถ้วยนี้เลยนะคะใส่ถ้วยนี้ เราอาจจะชิมนิดนึงพี่สีต้องชิมแต่พี่สีมั่นใจมากเพราะพี่สีทำทานบ่อย มั่นใจถึงความอร่อยเพราะว่าทำทานบ่อยนะคะ นี่ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆเค็มกำลังดีกลมกล่อมนะคะใส่ผงชูรสไปหน่อยนี่รสชาติกำลังดีเลย เผ็ดแล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆจะใช้นะคะจะใช้พริกแบบไหนก็ได้พริกขี้หนูก็ได้ นี่ เดี๋ยวเรารอผักนึ่งนะคะ โอ้พี่สีเร่งแก๊สก่อน นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆน้ำพริกถ้วยนี้นะคะแสนอร่อย นี่ แล้วก็ โรยลงไปแบบนี้นะคะได้อรรถรสในการรับประทาน นี่ฉันรู้แล้วว่าเป็นน้ำพริกดักแด้บ้านพี่สีเพราะฉันเห็นพี่สีเอาดักแด้เป็นตัวรวยไว้ข้างหน้าด้วยรวยไปเลย นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆได้น้ำพริกดักแด้แบบนี้นะคะอย่าลืมนะคะคั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมให้หอมๆแล้วก็ดักแด้ที่ซื้อมาที่เขาทอดแล้วเอามาอุ่นเอามาอุ่นมาคั่วให้กรอบก่อนนะคะก่อนที่จะเอาไปลงมือตำนะคะทำแบบพี่สีแล้วคุณก็จะได้น้ำพริกดักแด้ที่แสนอร่อย นี่อย่าทำแบบนี้เลย